WiTPODCAST Podcast ที่จะทำให้คุณค้นพบพรสวรรค์ ค้นพบศักยภาพ ค้นพบความโดดเด่นในตัวคุณที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ด้วยเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ นวัตกรรมที่ ได้รับการยอมรับเป็นอย่างสูง ครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังก็พบกันนะครับกับผม วิทย์ WiT Multiscan จุดประกายพลังศักยภาพในตัวคุณ สำหรับวันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะมาแชร์แล้วก็แบ่งปัน กับคุณผู้ฟังก็คือวิธีการพัฒนาศักยภาพด้าน การชื่นชม ธรรมชาตินะครับ ทางดร.ฮาวเวิร์ด การ์ดเนอร์เนี่ยได้ ให้ ชื่อนะครับให้เรียกนิยามของคนกลุ่ม ที่มีความฉลาดทางด้านการรับรู้ธรรมชาติไว้ก็คือในเรื่องของ คำว่า Naturalist Intelligence นะครับ คนกลุ่มนี้นะครับเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เป็นกลุ่ม Nature Smart ก็ นะครับอาจจะแอบเรียกเล่นๆว่าเป็นพวกนิ้วโป้งสีเขียว นะครับ คืออะไรที่เกี่ยวกับต้นไม้ใบหญ้า ธรรมชาติ พวกเขาจะทำได้ดีมาก มักจะจำได้แยกแยะได้ว่าต้นไม้ที่ ตนเองเห็นเนี่ยเป็นต้นอะไร เป็นอย่างไร ใช้ทำอะไรได้บ้าง มีความผูกพันกับธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมชอบเลี้ยงสัตว์ สนใจวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตหรือแม้แต่สนใจเรื่องดินฟ้าอากาศ ชอบสังเกตท้องฟ้าดูดาวดูเมฆ ฟังเสียง นกเสียงกา เสียงสิงสาราสัตว์ที่อยู่รอบๆ ถ้ารู้ว่าจะมีฝนดาวตกที่ไหนเขาจะไม่พลาดสักครั้งนะครับเขาก็ อยากที่จะรอคอยดู คนกลุ่มชอบธรรมชาติจะสังเกตได้ง่ายมากนะครับเพราะมักจะชอบกิจกรรมกลางแจ้งลุยๆ สบายๆติดดินไม่กลัวเลอะไม่กลัวเทอะนะครับ คนที่มีความถนัดด้านนี้ เหมาะกับการเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักสำรวจ นักอนุรักษ์ธรรมชาติ นักสิ่งแวดล้อม ทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ หรือการทำอาชีพเกษตรกรรม คุณผู้ฟังครับศักยภาพด้านการชื่นชมธรรมชาติ นะครับหรือศักยภาพด้านธรรมชาติวิทยาเนี่ย Naturalist Intelligence จะสัมพันธ์กับความเข้าใจโลกธรรมชาติของพันธุ์พืชและสัตว์ แล้วก็จะเข้าใจลักษณะและสามารถแยกแยะประเภทได้ มักเกี่ยวข้องกับการสังเกตสิ่งแวดล้อมและสภาวะรอบตัวอย่างสนอกสนใจ และทักษะในการจัดการประเภทสิ่งต่างๆอาจใช้ศักยภาพด้านนี้ ได้ด้วยการสำรวจธรรมชาติ สะสมวัตถุต่างๆและศึกษาและจัดกลุ่มด้วย เขาสามารถมีทักษะในการรับรู้ที่ดี ทั้งในด้านการมองเห็นการได้ยินการดมกลิ่น การรับรู้รส และการสัมผัส สามารถแสดงความเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติการเชื่อมโยงของธรรมชาติ และรูปแบบต่างๆของธรรมชาติได้ดี ทักษะที่เกี่ยวข้อง ก็จะมีเรื่องของความเข้าใจธรรมชาติ การจำแนกความแตกต่าง การจดจำดอกไม้และสัตว์ได้ดี สิ่งที่ถนัดนะครับ อยู่ใกล้กับธรรมชาติและการจำแนกความแตกต่างได้อย่างยอดเยี่ยม วิธีการเรียนรู้ที่ดีที่สุดก็คือ การทำงานกับธรรมชาติ ศึกษาสิ่งมีชีวิตเรียนรู้เกี่ยวกับพืชและเหตุการณ์ทางธรรมชาติ สิ่งที่ต้องการสำหรับคนกลุ่มนี้ก็คือความมีระเบียบ ความสัมพันธ์ระหว่างประเด็นทางวิทยาศาสตร์กับชีวิตจริงในรูปแบบต่างๆ อาชีพที่น่าสนใจ ก็คือเป็นอาชีพที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพด้านธรรมชาติขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็น ไกด์นำเที่ยว ผู้ฝึกสัตว์เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ นักออกแบบภูมิสถาปัตย์ เกษตรกรรม นักพฤกษศาสตร์ ร้านขายดอกไม้ นักวิทยาศาสตร์ด้านชีววิทยาและโลกทางฟิสิกส์ นักปักษีวิทยา สัตวแพทย์ กสิกร ผู้ฝึกสอนและวางแผนกิจกรรมกลางแจ้ง นักอุตุนิยมวิทยา หรือนักอนุรักษ์ป่าไม้ ตัวอย่างบุคคลที่ประสบผลสำเร็จแล้วก็ มีศักยภาพด้านนี้ก็ อย่างเช่นชาลส์ ดาร์วิน สตีฟ เออร์วิน เจน กูดดอล เจมี่ โอลิเวอร์ เดวิด ซูซูกิ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับผม อยากแชร์10วิธีการเพื่อพัฒนาผู้ที่ มี ความสามารถหรือศักยภาพด้าน การชื่นชมธรรมชาติ วิธีที่1นะครับเรียนรู้ธรรมชาติในสวน นะครับไม่ว่าจะเป็นที่บ้าน หรือสวนสาธารณะหรือป่าไม้นะครับ เรียนรู้ว่ามีแมลงชนิดไหนบ้างมีนกพันธุ์ไหนหรือมีพืช ต้นไม้ ต่างๆกี่ประเภท 2. ค้นเว็บไซต์ที่มีข้อมูลเกี่ยวกับธรรมชาติ นะครับโดยใช้เครื่องมือสืบค้นและเลือกค้นคำเช่นระบบนิเวศ ธรรมชาติ พฤกษชาติ หรือแม้แต่สัตว์ชนิดต่างๆ 3. ทำสวนและจัดสวนในเวลาว่าง หรือถ้าเป็นงานอดิเรกอยู่แล้ว ให้ลองหามุมมองใหม่ๆในการทำสวนและจัดสวน 4. นะครับ ถ้ามีลูกอาจจะให้ลูกเล่าเรื่องที่รู้เกี่ยวกับโลกของธรรมชาติให้เราฟัง 5. ลองรับชมรายการใน YouTube รายการทีวี เช่นช่อง National Geographic Animal Planet Discovery และอัดรายการที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติที่ตนเองอยากรู้ เช่นอาจจะเป็นรายการที่เกี่ยวข้องกับภูเขาไฟ รายการที่เกี่ยวข้องกับลิง ชิมแปนซี หรือรายการที่เกี่ยวข้องกับพายุประเภทต่างๆ 6. เลือกชนิดของสัตว์และพืช และเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งนั้นๆให้มากที่สุดผ่านทางหนังสืออินเทอร์เน็ต และการสังเกตโดยตรง 7. ไปเข้าแคมป์หรือเที่ยวแบบ backpack และใช้เวลาในการสังเกตธรรมชาติทุกๆวัน 8. เข้าร่วมกลุ่มทางการเมืองหรือกลุ่มทางสังคมที่มีอุดมการณ์ในการอนุรักษ์ธรรมชาติ 9. นะครับหากล้องส่องทางไกลและแว่นขยายเพื่อไปยังพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นป่าในพื้นที่ใกล้ๆเพื่อสำรวจโลกธรรมชาติ แล้วก็10นะครับอาจจะเป็นสมาชิก นิตยสารด้านธรรมชาติเพื่อให้ตัวเอง ได้ซึมซับแล้วก็ได้มีความรู้ให้ลึกซึ้งเกี่ยวกับการชื่นชมธรรมชาติ และนี่คือ10วิธีในการพัฒนา ผู้ที่มีศักยภาพมีความโดดเด่นด้าน การชื่นชมธรรมชาติ Natural Intelligence นะครับ คุณผู้ฟังครับการที่เรารู้พหุปัญญา จะทำให้เรารู้ถึงความถนัดและสายอาชีพที่เหมาะสม เช่นถ้ากายสัมผัสสูงความถนัดที่มีความเป็นไปได้ก็คือการเป็นนักกีฬา และถ้ากล้ามเนื้อมัดเล็กสูงก็จะเชื่อมโยงเกี่ยวกับอาชีพที่ต้อง ใช้ความประณีตในงานเช่น งานหัตถการงานเย็บปักถักร้อย งานทันตกรรมหรือศัลยแพทย์ ถ้าโดดเด่นด้านมนุษยสัมพันธ์ก็ควรจะเลือกงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คน ไม่อย่างนั้นเราก็อาจจะเหงาไม่สนุกกับงาน และไม่เกิดผลลัพธ์ในงานมากเท่าที่ควรนะครับ เพราะการทำงานที่ถนัดก็คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จนั่นเอง มาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมก็ ขอบคุณคุณผู้ฟังด้วยความจริงใจ สำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่ เราพูดถึงศักยภาพของคนเรา ได้ครบ8ด้านแล้วนะครับ ถ้า ท่านผู้ฟัง นะครับอยากทบทวนก็สามารถที่จะกลับไปฟังในช่องของ YouTube WiT Multiscan ได้นะครับเราก็ จะมีพอดแคสต์เข้าไป อัปโหลดที่ช่องทาง YouTube ด้วยนอกจากนี้ก็สามารถที่ไปดู ไปฟังได้นะครับที่ Podbean นะครับ ก็ พิมพ์ค้นหาคำว่า WiT Multiscan นะครับ สำหรับวันนี้ผมวิทย์ WiT Podcast ที่จะทำให้คุณค้นพบศักยภาพค้นพบพรสวรรค์เพื่อจุดประกายพลังศักยภาพในตัวคุณให้เป็นคุณที่ไปได้ไกลกว่าเดิม ขอบพระคุณคุณผู้ฟังด้วยความจริงใจแล้วพบกันใน EP ต่อไป สวัสดีครับ